ยินดีต้อนรับสู่ช่องย่าน้องคุณ ชาแนล นะคะ
หวาน หวานเย็นชื่นใจ มาจ้า มาจ้า เพื่อนๆ มากินแตงโม
สวัสดีค่ะ มาจ้ะ มาจ้ะ วันนี้เดี๋ยวย่าจะพามา ผ่าแตงโม กินแตงโม ดับความร้อน อากาศร้อนๆ เราต้องหาอะไรกินแบบเย็นๆ ชื่นใจ นี่นะคะ ย่าได้แตงโมมาหนึ่งลูกเดี๋ยว
ไร นอกจากว่าจะพามา ผ่าแตงโม ซื้อแตงโมมาหนึ่งลูก อันนี้ลูกหนึ่งก็ สามสิบห้าบาท มีจะดวง นี่เนื้อดีมากเลยนะ เนื้อดี หวาน นี่จ้ะ มากินแตงโมด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ นี่ เนื้อกำลังดีเลย เนื้อน่ากินมากเลย นี่นะคะ มาจ้า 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 โอ้ย เนาะ นี่ขนาดอยู่ในบ้านนะ แมงวันมันยังเข้ามาได้อีก มานะคะ อากาศร้อนๆ เราต้องมากินแตงโมกัน นี่จ้ะ คราวนี้ก็ย่าจะหั่นยังไงดีล่ะ <laughs> เอางี้ดีกว่าเนาะ หั่นอย่างนี้ดีกว่า เปลือก เปลือกบางนะ เปลือกไม่หนา แตงโมอย่างเงี้ย อร่อย อร่อยนะคะเนี่ย แตงโมแบบเนี้ย เอาหั่นเข้าไปเลย อืม เหมือนกับอะไรนะ ดูเหมือนกับว่าเนื้อมันจะล่มนะ แต่มันไม่ล่ม ไม่รู้ <laughs> แต่เนื้อมันดีอยู่นะ เนื้อมัน มันแข็งอยู่ ดูดิ กรอบๆ ซื้อมา ย่าก็ซื้อมาเนาะ แล้วคราวนี้ก็ใส่ตู้เย็นไว้ มันจะได้เย็นชื่นใจไง ได้เย็นชื่นใจ อืม พออากาศร้อนๆเราก็มากิน มากินแตงโม อันนี้ใส่ตะกร้า <laughs> มีตะกร้า อืม เนื้อแดงๆ อร่อย หวานฉ่ำ หวานฉ่ำ กินแล้วเย็นชื่นใจเนาะ กินแล้วเย็นชื่นใจ นี่ กินแล้วเย็นชื่นใจ นี่จ้ะ ชื่นใจ ชื่นใจ เย็นชื่นใจ อันนี้นี่ เดี๋ยวย่าเอาซ่อมกันนะ แป๊บนึง กินแบบง่ายๆ ทำแบบง่ายๆ อืม อืม <coughs> หวาน หวานเย็นชื่นใจ มาจ้า มาจ้า เพื่อนๆ มากินแตงโมกับย่านะคะ มาค่ะ มาค่ะ อืม กินแตงโมด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ หวานอร่อย มานะคะ อืม คลิปนี้ย่าก็ขอจบแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ดี ขอบคุณมิตรภาพที่ดีนะคะ